สวัสดีครับผมพบกับผมนะครับพี่ศรีนะครับจากเพจพี่ศรีเรือนนะครับวันนี้ผมจะมาสอนทำกระเพราหมูสับไข่ดาวนะครับผมเป็นเมนูง่ายๆที่ใครๆก็ชอบกินนะครับผม ด้วยซอสพี่ศรีเรือนตัวนี้เลยนะครับผมมีติดบ้านไว้ใช้ง่ายมากวันนี้เราจะมาดูวัตถุดิบกันก่อนเลยครับผมเชิญครับ กะเพราหมูสับไข่ดาวก็ต้องประกอบไปด้วยไข่นะครับผมหนึ่งลูกนะครับผมหมูสับนะครับผมเป็นบดหยาบนะครับปริมาณสามร้อยกรัมนะครับผมแล้วก็มีซอสพี่ศรีเรือนตัวนี้นะครับ หนึ่งร้อยกรัมนะครับผมน้ำเปล่าสามสิบกรัมนะครับผมพริกกระเทียมซึ่งตำเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็มีใบกะเพราครับผมแค่นี้ครับผมก็สามารถทำกะเพราได้ง่ายๆที่บ้านแล้วครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะครับผมอันดับแรกนะครับตั้งเตากระทะให้ร้อนก่อนนะครับผมพอควันเริ่มขึ้นแล้วนะครับผมก็ใส่น้ำมันลงไปนะครับผมไม่ต้องมากนะครับสำหรับคนที่รักสุขภาพไม่ต้องใส่น้ำมันมากเลยครับผมนิดเดียวพอแล้วตัวนี้เป็นกระทะเทฟลอนอยู่แล้วด้วยนะครับผม พอใส่น้ำมันไปเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็นำกระเทียมพริกไทย ที่ ตำแล้วนะครับผมลงไปเจียวเลยครับนี่ ลงไปเจียวระดับหนึ่งนะครับผมให้กลิ่นหอมแล้วก็เหลืองน่ารับประทานนะครับผม สวยมากนะครับ ลงไปเจียวพอได้ที่นะครับผมแล้วก็นำ หมูสับนะครับผมสามร้อยกรัมที่เราเตรียมไว้ก็สามารถรับประทานได้ หนึ่งถึงสอง คนนะครับผมหรือจะสามเลยก็ได้นะครับตัวนี้ก็ตกคนละหนึ่งขีด กำลังดีนะครับลงไปผัดนะครับ ระหว่างนี้เราก็ใส่น้ำเปล่าลงไปด้วยครับ แต่จริงๆแล้วตัวนี้หมูนะครับมันจะคายน้ำออกมาเรื่อยๆนะครับผมระหว่างที่เราผัด นะครับผมแล้วก็ผัดไปจนจนสุกเลยนะครับ ผัดไปเรื่อยๆนะครับ ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ เอาละครับผมพอหมูเริ่มสุกระดับหนึ่งแล้วนะครับผมแล้วก็เตรียมตัวนำซอสที่สีเรือนที่เตรียมไว้นะครับผมใส่ลงกระทะได้เลยนะครับผม ปริมาณหนึ่งร้อยกรัมต่อหมูสามร้อยกรัมนะครับผม ปึ๊บใส่ลงไปได้เลยครับ พอใส่ลงไปแล้วนะครับผมแล้วก็ผัดจนหมูแล้วก็น้ำซอสเข้ากันระดับหนึ่งจนแห้งนะครับผม สำหรับคนที่อยากได้กะเพราสีเข้มๆกว่านี้นิดนึงนะครับผมเป็นกะเพราทรงโบราณนะครับผมให้เอาซีอิ๊วดำลงไปเติมหน่อยนะครับ มันก็ได้กะเพราที่สีเข้มขึ้นแล้วก็แห้งขึ้นด้วยนะครับผม เอาละครับผมตอนนี้หมูเริ่มแห้งแล้วนะครับผมแล้วก็เตรียมตัวใส่ใบกะเพราได้เลยครับผม ใส่ตามชอบเหมือนเดิมนะครับผมชอบทานมากก็ใส่มากหน่อยแต่ผมเป็นคนชอบทานกะเพรามากครับผมก็เลยใส่เยอะหน่อยนะครับ เอาละครับผมแค่นี้ เราก็ได้ทานกระเพราง่ายๆที่บ้านนะครับ ด้วยซอสพี่สีนะครับผมง่ายมากจริงๆครับผมมีติดบ้านไว้นะครับ ทำเองได้ที่บ้านเลยครับ นี่ โอ้โหร้อนๆเลยนะครับผม เอาจริงๆแล้วจานนี้สามารถทานได้ สองถึงสาม คนเลยนะครับ หรือถ้าท่านใด เปิดร้านขายอาหารอยู่ที่บ้านก็เอาไปทำได้นะครับผมง่ายๆลดขั้นตอนไปได้หลายวิธีเลยครับผมไม่ต้องมานั่งปรุงนั่งชิมนะครับ นี่เรียบร้อยแล้วครับผม กระเพรา จากซอสพี่สีเรือนนะครับผม อย่าลืมนะครับผมทำอาหารอร่อยได้ ใช้เวลาแป๊บเดียวด้วยซอสพี่สีเรือนนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ